สวัสดีครับ PIK PIKChannel ครับกลับมาพบกันอีกครั้งในเกม Black Clover Mobile ครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำทีมที่ใช้ผ่านหอคอยชั้นที่ 85 นะครับหรือโถงแห่งภาพลวงตาชั้นที่ 85 นั่นเองนะครับสำหรับคลิปที่แล้วนะครับผมก็ได้พูดชื่อ dungeon ผิดไปนะครับเป็นโถงแห่งภาพความทรงจำนะครับก็พูดผิดไปนะครับจริงๆ ชื่อ dungeon มันคือโถงแห่งภาพลวงตานะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูทีมที่ผมใช้กันเลยดีกว่าครับผมและนี่ก็เป็นทีมที่ผมใช้ในการผ่านหอคอยชั้นที่ 85 นะครับหรือโถงภาพลวงตาชั้นที่ 85 นั่นเองนะครับโดย damage หลักนะครับผมก็จะใช้เป็นตัวไลอานะครับเพราะว่าตัวไลอาเนี่ยมันจะมี skill ulti นะครับที่รุนแรงนะครับโดยการ นับ damage ของ skill ของไลอาเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับ buff ที่ติดอยู่ในตัวของไลอานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีตัว support ที่ buff ให้กับไลอาได้เยอะๆนะครับตัวแรกก็คือโกชนั่นเองนะครับตัวที่ 2 ก็คือวันทอสนะครับที่ผมจะเอามาใช้ buff ให้ไลอานะครับเหตุผลที่ผมใช้วันทอสนะครับเพราะว่าเซต item ที่ผมทำส่วนใหญ่เนี่ยเป็นโจมตีเวทมนต์นะครับแล้ว skill ของตัวไลอาเนี่ยมันใช้ได้ทั้งกายภาพแล้วก็เวทมนต์นะครับผมก็เลยใส่เป็นเซตเวทมนต์ให้กับตัวไลอานะครับแล้วก็เอาวันทอสเนี่ยมา buff พลังโจมตีเวทมนต์ให้กับตัวไลอานะครับเพราะตัววันทอสเนี่ยมี skill buff พลังโจมตีเวทมนต์ถึง 70% กันเลยทีเดียวเดี๋ยวผมพาไปดู skill นะครับ สำหรับ skill ของวันทอสนะครับ skill ที่2นะครับจะเป็น skill ที่เพิ่ม damage เวทถึง 70% กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ยังมีเพิ่มความแม่นยำด้วยนะครับก็จะเป็น buff ที่ไปแปะในตัวของไลอาเพื่อเพิ่ม damage ให้รุนแรงนั่นเองนะครับแล้วก็ skill สำคัญอีกหนึ่ง skill ก็คือ skill ulti นะครับมันจะเพิ่มความคล่องตัวให้กับไลอาสามารถทำให้ไลอาสามารถฟาด ulti ได้ก่อนที่ debuff ที่แปะบนตัวบอสจะหมด turn นะครับก็คือถ้าไม่มี skill เนี่ยไลอาจะได้ฟาด ulti ไม่ทัน buff ดีไม่ทัน debuff ที่แปะอยู่บนตัวบอสหมดนะครับเพราะฉะนั้น skill นี้ก็สำคัญมากๆเลยนะครับแล้วก็การ์ดที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นการ์ดตัวของวันทอสเองนะครับเพราะว่าถ้าเปิด skill 2ถ้าเปิด skill ulti เนี่ยก็จะมีโอกาส 11% เพิ่มความคล่องตัวขึ้นไปอีกนะครับก็จะทำให้ตัวไลอาเนี่ยมีโอกาสฟาด ulti ได้ทันก่อนที่ debuff ของชาร์ลอตในตัว บอสเนี่ยจะหมดนะครับมาดูตัว skill ตัวต่อไปกันดีกว่า ไลอานะครับที่ผมบอกไปนะครับ skill ulti ของไลอานะครับก็จะมีความรุนแรงนะครับตามจำนวน buff นะเนี่ยอ่านนะครับ หากมี buff ที่ส่งผลอยู่ 2 ชนิด จะโจมตีเพิ่มเติมใส่บอสสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 70%ของพลังโจมตีและพลังโจมตีเวทมนต์ที่ผมบอกไปว่ามันใช้ได้ทั้งกายภาพและเวทมนต์นะครับสำหรับไลอานะแล้วก็จะมีโจมตีพร้อม buff นะครับเพิ่มความเสียหาย 15%ตามจำนวน buff ที่ได้รับผลอยู่ก็คือ ยิ่งมี buff บนตัวของไลอาเยอะนะครับ ก็จะยิ่งเพิ่มความเสียหายขึ้นไปอีกเยอะเลยนะครับ ยิ่งเรามีแบบถ้าเป็น 10 buff เนี่ยก็จะเพิ่ม damage ขึ้นไปอีกค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับ แล้วก็แนะนำนะครับให้อัพ skill ของตัวไลอาเนี่ยที่เป็น skill ulti เนี่ยสักเลเวล4นะครับ ถ้าให้ดีก็คือเลเวล5ไปเลยก็จะยิ่งแรงนะครับ แล้วก็ skill ที่2เนี่ยก็อัพไว้สัก 2 สัก 1 สัก 2 จริง ๆ มันก็ได้ครับ เพราะว่า skill เนี่ยก็จะเป็นอีก skill หนึ่งที่ใช้ burst damage ของบอสเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเราไม่มี skill พอก็ไม่ต้องอัพก็ได้ครับ แต่ถ้ามีก็เอาไปสักเลเวล2ก็ได้มันก็จะช่วยเพิ่ม damage ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ส่วน skill การ์ดนะครับที่ผมใช้ผมก็จะใช้เป็นการ์ดยูโน่นะครับ เพราะว่าการ์ดยูโน่เนี่ยมันจะเวลาใช้ skill พิเศษหรือ skill ulti นะครับ มันจะโจมตีพร้อม buff เพิ่มความเสียหายที่ทำได้นะครับ ถ้าเป็นเลเวล0เนี่ยมันจะอยู่ที่ 10%ครับ แต่ถ้าเป็น 4 ดาวหรือเลเวล4เนี่ยมันก็จะเพิ่มไปอีก 8%นะครับ ก็คือเลเวลละ 2 ดาวนั่นเองนะครับ คือถ้าใครมีการ์ดใบเนี้ยก็ค่อนข้างดีมากเลยนะ เพราะว่าเราใช้ ulti เนี่ย มันก็จะยิ่งแรงขึ้นนะครับ แล้วตัวไลอาเนี่ยเราก็ต้องใช้ skill ulti ในการทำ damage กับบอสอยู่แล้ว การ์ดใบนี้ก็เลยค่อนข้างที่จะเหมาะในการใช้ในการลงดันชั้นที่ 85 นี่เลยนะครับ หรือถ้าเราไม่มีการ์ดยูโน่นะครับ เราสามารถใส่เป็นการ์ดใบนี้ก็ได้นะครับ โจมตี 12%นะครับเป็นการโจมตีทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวทหรือกายภาพนะครับ หรือถ้าไม่มีใบนี้นะครับ เราก็ใส่เป็น การ์ดยามิก็ได้ ทุกคนต้องมีอยู่แล้วแจกมาตั้งแต่ต้นเกมนะครับ มันจะเพิ่ม buff ให้กับตัวไลอานั่นเองอย่างที่บอกไป skill ulti ของไลอามันจะแรงตามจำนวน buff นะครับ แล้ว การ์ดใบเนี้ยมันจะ buff ให้ตัวไลอาไปเรื่อยๆ เมื่อจบ turn ของพันธมิตรในทีมเรานะครับ มันก็จะยิ่ง buff คีเพิ่มไปเพิ่มไปเพิ่มไปเรื่อยๆ ให้ไลอาไลอาก็จะยิ่งแรงตามจำนวน buff ที่อยู่บนหัวนะครับ ถ้าเราไม่ใช้ใบนี้เราสามารถใช้เป็นพวก นี่ก็ได้นะครับ ใครมีจูเลียตก็ใส่การ์ดจูเลียตก็ได้นะครับ หรือฟาน่าก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด 12%เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าใครมีการ์ดยูโน่ที่ดาวเยอะๆ ผมแนะนำเลยนะครับ การ์ดยูโน่นะครับค่อนข้างแรงเลยนะ จริงๆนะครับ แนะนำเลยใบนี้นะครับมาดูตัวต่อไปกันดีกว่า สำหรับตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือตัวชาร์ลอตนะครับ
The battlefield is my
skill ของชาร์ลอตนะครับที่สำคัญก็คือ skill 2นะครับแล้วผมก็แนะนำให้อัพเป็นเลเวล2ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมีโอกาสติดตีตาเพิ่มอีก 25%นะครับการติดตีตาเนี่ยมันจะทำให้ตัวบอสเนี่ยติดลดเกราะเพิ่มขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับก็คือจะติด buff ลดเกราะเนี่ย2อันนะจะทำให้บอสบางลงอีก เยอะมากเลยนะครับ จะทำให้เราทำ damage ให้กับบอสได้ค่อนข้างรุนแรงเลยนะ แล้วก็ skill ต่อมาที่สำคัญสำหรับตัว ชาร์ลอตนะครับก็คือ skill ประสานนะครับ นี่นะ พอเราใช้แนะนำให้เอาตัวชาร์ลอตเนี่ยไปยืนข้างตัวไลอาด้วยนะครับเวลาใช้ skill ประสานเนี่ยไลอาจะได้ทำ damage ด้วยนะครับจะได้แรงขึ้นมาอีกนิดนึงนะแล้วก็ตัว skill ประสานเนี่ยหน้าที่ของ skill ประสานก็คือแปะนะครับ debuff หมดสภาพให้กับตัวบอสนะครับมันจะเพิ่มความเสียหายที่ได้รับอีก 70% นะครับทำให้บอสโดน damage แรงขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็มาตัวที่ตัวสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ ตัวโกชนะครับสำหรับ skill ของโกชนะครับ skill ที่สำคัญก็คือ skill 2นะครับ skill 2เนี่ยจะแปะ buff ให้ไลอาค่อนข้างเยอะนะครับโดย buff แรกนะครับก็คือเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดนะครับทั้งกายภาพและเวทมนต์ 50% นะครับส่วน buff ที่2นะครับนั่นก็คือเจาะเกราะนะครับแต่ว่ามันจะมีโอกาสติดนะครับก็คือ 60% เพิ่ม buff เจาะเกราะให้กับตัวพันธมิตรที่เราเลือกนะครับก็มีโอกาสที่จะไม่ติดด้วย 40% นะครับแล้วก็จะมี buff ที่ 2 ที่ติดแน่นอนก็คือแสงตะวันเจิดจ้านะครับเพิ่มความเสียหายที่ทำได้อีก 7.5% สามารถซ้อนทับได้ 3 ครั้งนั่นเองนะครับก็ skill เนี่ยมันจะค่อนข้างวัดดวงนิดนึงอย่างที่ผมบอกนะครับเมื่อกี้ที่บอกไปว่า 60% นะครับก็จะมีโอกาส 40% ที่ไม่ติดนะครับถ้าเกิดว่าเรา buff เจาะเกราะไม่ติดเนี่ยเราจะต้อง re แล้วเล่นใหม่นะครับจนกว่าเราจะ buff ติดเจาะเกราะนั่นเองนะครับแล้วก็ skill ต่อมาที่สำคัญนะครับก็คือ skill โจมตีธรรมดาของตัวโกชนั่นเองนะครับการโจมตีธรรมดาของโกชเนี่ยจะ buff เสริมอาวุธนะครับเลเวล1คือทำให้เพิ่มความเสียหายที่ทำได้นะครับอีก 30% นะค่อนข้างดีเลยนะครับการโจมตีธรรมดาของโกชนะก็จะบวก buff ให้กับไลอาไปอีก1 buff เลยนะครับทีนี้เรามาดูอุปกรณ์สวมใส่ของแต่ละตัวบ้างเดี๋ยวสิลืมอธิบายการ์ดของโกชนะครับ สำหรับการ์ดของโกชนะครับถ้าใครมีนะครับถ้าใครมีอันนี้คือแบบถ้าใครมีนะ การ์ดของตัว แซลลี่นะครับมันเป็นการ์ดที่ค่อนข้างดีเลยสำหรับการเอามาใช้กับโกดนะครับเพราะว่าการใช้ skill 2 ของโกดเนี่ยนอกจากจะมี3 buff นั้นแล้วถ้ามีการ์ดของแซลลี่ด้วยเราก็จะมี buff อันนี้เพิ่มมาอีก1 buff นะครับก็คือเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดอีก 12% นะครับให้กับพันธมิตรที่เราเลือกนะก็คือตัวไลอาร์ก็จะได้ buff เพิ่มอีก1 buff ก็จะตีแรงขึ้นไปอีกนะครับแต่ถ้าใครไม่มีเนี่ยก็ใส่การ์ดอะไรไปก็ได้นะครับเพราะว่าจริงๆแค่3 buff เนี่ยมันก็สามารถทำให้ไลอาร์ปิด damage บอสได้แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์สวมใส่ของแต่ละตัวกันบ้างดีกว่าเริ่มจากตัวไลอาร์กันก่อนเลยนะครับ สำหรับอุปกรณ์สวมใส่ของไลอาร์นะครับผมอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับผมก็จะเน้นเป็น damage เวทนะครับเพราะว่าผมทำเซต damage เวทมา2เซตเพื่อใช้กับจูเลียสกับโนเอลนะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยมีของที่เป็นโจมตีกายภาพสักเท่าไหร่นะครับผมก็เลยต้องใส่เซตเวทให้กับตัวไลอาร์นั่นเองนะครับโดยที่ damage เวทของไลอาร์เนี่ยจะอยู่ที่ 24,000 กว่าๆเกือบ 25,000 นะครับและ attack กายภาพก็จะอยู่ที่ 15,400 กว่าๆนะครับรวมกันแล้วก็น่าจะประมาณ 40,000 ได้นะครับแล้วก็ cri rate เนี่ยอยู่ที่ 54% นะครับ cri dam อยู่ที่ 73% นะครับส่วนเครื่องประดับนะครับผมก็จะใช้เป็นเพิ่มอัตรา cri dam นะครับกับเพิ่ม cri dam เหมือนกันทั้ง 2 อย่างเลยเพื่อให้เวลาติด cri เนี่ยมันรุนแรงนะครับ ส่วนสร้อยคอก็เน้นเป็น defense นะครับ จริงๆก็ไม่จำเป็นนะครับ ใส่เป็นอะไรก็ได้นะสร้อยคอเนี่ย นะครับอ่ะเรามาดูเซต item ของตัวต่อไปกันดีกว่า ตัวต่อไปนะครับ นั่นก็คือชาลอตนะครับ
The battlefield is my
ชาลอตผมก็จะใส่เป็นเซต damage เหมือนกันนะครับ ให้ตัวชาลอตเนี่ยมี damage นิดนึงนะครับ เพื่อช่วยสร้าง damage ให้กับบอสนะครับ เพื่อให้บอสตายไวขึ้นนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปใส่เซตป้องกันเนี่ย คือมันไม่ได้มีผลอะไรอยู่แล้ว เพราะว่าบอสเนี่ยมันไม่ได้ทำ damage กับเรานะครับ มันจะชาร์จ skill จนครบ turn แล้วมันก็จะยิงตูมเดียวเราตายทั้งทีมนะครับ เพราะฉะนั้นอัด damage ให้ตัวในทีมเราไปได้เลย เพื่อทำ damage ให้กับบอส เพื่อให้บอสตายนะครับมันก็จะประมาณนี้ผมก็จะใส่เป็นทำให้ชาลอตมี damage ในระดับหนึ่งนะครับ พอจะปิดบอสได้นะครับ ส่วนตัวต่อมานะครับ ตัว วันทอสนะครับ อุปกรณ์ของวันทอสนะครับ ผมก็จะใส่เป็นเซต speed นะครับ เพื่อให้วันทอสเนี่ยได้ออก skill เร็ว จริงๆมันไม่จำเป็นหรอกนะครับ แต่ก็เน้น damage ผมทำเซต speed ไว้ แล้วมันก็มี damage อยู่นิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 11,000 นะครับ Magic Attack นะครับ ก็พอจะทำ damage ได้บ้างก็เอามาใส่ให้ไว้ให้วันทอสนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับโกดนะครับ อย่างที่ผมบอกไปก็ใส่เป็นเซตมีพลังโจมตีเหมือนกันนะครับ Magic Attack ถึง 20,000 กันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนค่าอย่างอื่นก็ไม่ต้องใส่ใจมันนะครับ ก็แค่ช่วยไลอาทำ damage เท่านั้นเองนะครับ เรามาต่อกันที่พรสวรรค์ของแต่ละตัวนะครับสำหรับพรสวรรค์ของตัวไลอานะครับ ผมก็จะเลือกเป็น ความเสียหาย critical นะครับ4% 10%นะครับ หรือ cri dam 10%นั่นเองนะครับ แล้วก็ buff ที่ 2 ก็คือโจมตีพร้อม buff ความเสียหายที่ทำได้นะครับ 10%เมื่อตีบอสนะครับ ก็คือจะตีบอสแรงขึ้นอีก 10%นั่นเองนะครับ ส่วนหินตรงกลางเนี่ย ถ้าใครมี cri dam 5%นะครับ ใส่ cri dam 5%ไปนะ แต่ผมไม่มีนะครับ ผมก็เลยต้องใส่เป็น Attack 270 กับ Magic Attack 270 นะครับ แล้วก็อีกที่สำคัญอีกอันนึงนะครับ ก็คือสนับสนุนนะครับ เปิดช่องแม่นยำกับเจาะเกราะอีก 5%นะครับ ก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ อ่ะมาดูตัวต่อไป ตัวต่อไปชาลอตนะครับ ชาลอต
The battlefield is mine.
ไม่มีนะครับ ไม่ได้เปิดนะครับกูจะพูดทำไมวันนี้ ตัวอื่นก็ไม่ได้เปิดเหมือนกันนะครับ ไม่มีตัวไหนเปิดเลยนะครับโกดก็ไม่ได้เปิดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัว วันทอสนะครับวันทอส ผมเปิดหมดทุกอันนะครับ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้จำเป็นไม่ได้สำคัญอะไรที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือไลอานั่นเองนะครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดไปทำไมเหมือนกันนะ จริงๆที่สำคัญก็คือพรสวรรค์ของไลอาเท่านั้นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวิธีการเล่นหอคอยชั้นที่85 หรือโถงภาพลวงตาชั้นที่85เนี่ยมันมีวิธีเล่นยังไงนะครับ ไปกันเลย เรามาดูวิธีการเล่นในหอคอยชั้นที่85กันนะครับ เริ่มมาถึงนะครับ เราก็เอาตัววอลทอสนะครับ buff เพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์ให้กับตัวไลอาไปเลยนะครับ เรามาดูที่ buff กันนะ ตัวเลอานะครับก็จะได้ buff จากตัววอลทอนมานะครับเป็นเพิ่มความแม่นยำนะครับ 32% กับพลังโจมตีเวทมนต์ 70% นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ตัว Ghost นะครับเพิ่ม buff ให้กับตัวไลอาแล้วก็ลุ้นว่าจะติดเจาะเกาะไหมนะครับ ติดเจาะเกาะนะครับมาดูที่ buff ของไลอากันอีกทีนะครับนี่นะครับก็จะมีแสงตะวันเจิดจ้านะครับที่เพิ่มความเสียหายที่ทำอีก 7.5% นะครับ แล้วก็จะมีเจาะเกราะ 40 นะครับแล้วก็พลังโจมตีและพลังโจมตีเวทมนต์ 50% นะครับแล้วก็ข้อดีที่ผมบอกถ้าเรามีการ์ดเซลลี่นะครับเราจะได้ buff อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับก็คือเพิ่มพลังโจมตีและพลังโจมตีเวทอีก 12% นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่ง buff ที่ช่วยเพิ่มให้ ulti ของตัวไลอานั้นแรงขึ้นนะครับ ต่อนะครับต่อกันที่ชาร์ลอตนะครับเรามาลุ้นว่าชาร์ลอตเนี่ยจะสามารถแปะ debuff ให้บอสได้กี่อันนะครับ อันนี้ได้ถึง 4 อันเลยนะครับ นี่ก็คือถ้าเรามีการ์ดของตัวชาร์ลอตเนี่ยเราก็จะสามารถมีโอกาสที่จะแปะลดต้าน critical ของบอสไปได้ 10% นะครับแต่ถ้าเราไม่มีการ์ดของชาร์ลอตเนี่ยก็ใส่ไปเป็นการ์ดตัวอะไรก็ได้ที่มันเพิ่ม damage ให้กับชาร์ลอตนะครับเพื่อให้ชาร์ลอตเนี่ยช่วยทำ damage ให้บอสตายง่ายขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งที่บอสจะติดนะก็จะมีลดพลังป้องกัน 20% นะครับกับ 60% ที่เป็นเลเวล3นะครับมันก็จะทำให้บอสเนี่ยโดนแรงขึ้นค่อนข้างมากเลยนะครับแต่ถ้าเราไม่ติดไอตีตากับไอ้ 20% เนี่ยก็คือมันก็จะทำ damage ปิดบอสได้ลำบากนะครับอันนี้คือจะแรงขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับถ้าติด debuff เยอะขนาดนี้นะ แล้วเราก็เริ่มเราก็ต่อด้วยนะครับ skill 2ของไลอาเปิดไปก่อนเลย100,000นะครับ ก็ตามด้วย ulti ของวอลทอสนะครับเพิ่มความคล่องตัวนะครับเพื่อให้ไลอาสามารถได้ออก ulti ก่อนที่ buff debuff บนหัวของบอสจะหมดนะครับ แล้วเราก็เอาตัวโกชตีธรรมดาไปเพื่อเพิ่มความเสียหายที่ทำนะครับ แล้วก็ skill ประสานของตัวชาร์ลอตนะครับ แปะหมดสภาพให้กับตัวบอสไป แล้วเราก็มาลุ้นนะครับว่าตัวไลอาเนี่ยจะสามารถตีติดคีทั้ง2ดอกหรือเปล่านะครับ 1,700,000นะครับเมื่อกี้ 1,700,000นะ แล้วก็มีโอกาสชนะสูงมากนะครับถ้าได้ damage ถึง 1,700,000นะจริงๆประมาณ 1,500,000ถึง 1,500,000 ปลายๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะผ่านแล้วนะครับถ้าเราใส่เซต damage ให้กับทุกตัวเนี่ยมันจะสามารถทำ damage ต่อจาก 1,600,000 1,500,000 1,600,000นั้นได้จนบอสตายนะครับแต่อันเนี้ยคือ เยอะมาจนถึง 1,700,000เนี่ยคือไงบอสก็ตายแน่นอนนะครับ เปิดไป แล้วก็เอาชาร์ลอตแปะ debuff ไปอีกทีนึง แล้วก็ buff ให้กับตัวไลอาไปนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วย skill 2ของไลอานะครับ เรียบร้อยครับแค่นี้เองครับสำหรับชั้นที่85นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการผ่านหอคอยชั้นที่ 85 นะครับหรือว่าโถงภาพลวงตาชั้นที่ 85 นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ปั้นเซตอุปกรณ์นะครับได้ประมาณผมหรือมากกว่านะครับก็จะยิ่งผ่านง่ายเลยนะครับ damage จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องถึง1.7 ล้านแบบในคลิปก็ได้นะครับประมาณ1.4 ล้านไปปลายๆจนถึง1.5 ล้านไปปลายๆเนี่ยก็สามารถผ่านได้แล้วนะครับขอแค่เพียงเราอัดเซต damage นะครับให้กับตัวละครที่เหลือด้วยที่นอกเหนือจากไลอานะครับแล้วช่วยกันทำ damage นะเราก็จะสามารถปิดบอสได้แล้วก็ชนะชั้นที่ 85 ได้นั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับไลอานะครับของผมจะเป็น 5 ดาวใช่ไหมจริงๆไม่จำเป็นต้อง 5 ดาวก็ได้นะครับ0ดาวก็สามารถผ่านได้นะครับขอแค่เราปั้นเป็นเลเวล100นะครับแล้วก็เปิดพรสวรรค์อย่างที่ผมแนะนำไปแล้วก็ skill นะครับขอให้เป็นขั้น 4 เป็นอย่างต่ำนะครับถ้าได้ขั้น 5 จะดีมากนะครับแล้วก็ตัวการ์ดนะแนะนำเลยนะครับยูโน่นะครับใครมีนะครับแล้วดาวสูงๆเนี่ยปั้น up ไปเลยนะครับมันจะทำให้คุณทำ damage กับบอสชั้นที่ 85 ได้ค่อนข้างรุนแรงมากเลยนะครับแนะนำเลยนะการ์ดใบนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับวิธีการผ่านหอคอยชั้นที่ 85 นะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปเนื้อหาดีๆของเกม Black Clover Mobile นะครับวันนี้จบแล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม